ทางด้านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทแอปโก้ได้กล่าวว่า ความสำเร็จในครั้งนี้มีความสำคัญต่อคนที่ป่วยโรคร้าย และผู้ที่ติดเชื้อ HIV หรือเอดส์ที่ปัจจุบันมีจำนวนมากถึง 38 ล้านคนทั่วโลก และกว่า 5 แสนคนในประเทศไทย ซึ่งที่ผ่านมาค่ะผู้ติดเชื้อโรคร้ายเหล่านี้ไม่มีทางเลือกในการรักษาอื่น นอกจากกินยาต้านไวรัสไปตลอดชีวิต เพราะหากหยุดใช้ยาเชื้อไวรัสในร่างกายก็จะกลับมาเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ขณะที่ผู้ติดเชื้อจำนวนไม่น้อยนะคะ ต้องทุกข์ทรมานจากผลข้างเคียงที่เกิดจากการใช้ยาต้านไวรัส ซึ่งจากการวิจัยกลไกการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะเม็ดเลือดขาว TH1 และ TH17 ที่หากได้รับการกระตุ้น จะทำให้ Killer T Cell หรือเซลล์ T พิฆาตที่เปรียบเสมือนอัศวินของร่างกาย ให้มีความแข็งแรงสามารถทำหน้าที่ขจัดและทำลายเชื้อโรคร้ายที่อยู่ในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ